สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาบอกความฝันพ่อเอกสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลข ที่ถือหรือบ่ถืออดีบ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ดอกครับดอกบ่มีผู้ใดบอกได้ล่วงหน้าครับถ้าบอกได้ล่วงหน้าปานนั้นก็ดีติเนาะจังไดงวดนี้เฮามารับฟัง ตัวเลขนำกันครับเพื่อเฮาได้รับโชคไปนำกัน พ่อเอกเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝัน ได้จักคืนละเพิ่นว่าเพิ่นฝันได้ สองสาม คืนละ แต่ว่าถ้ามีโอกาสได้เจอกันกับบ่าวหน่องเพราะวันนี้มีโอกาสได้เจอกันเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟัง อย่างไรก็ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆแล้วก็เอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับ อันตัวเลขอื่นๆที่เฮา ได้ไปฟังมานะครับเนาะว่า มักคือกันบ่ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปนอน อยู่บ้านหลานชาย บ้านใหม่ บ้านใหม่อันหลานชายแต่ว่าบ้านนี่บ่ทันได้ขึ้น แต่ว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปอันนอนอยู่บ้านหลานชายล่ะ เพิ่นบอกว่า ตอนไปนั่นบ่าวหน่องอันพ่อ แบบจังไดล่ะบ้านหลังใหญ่แฮงเด้เพิ่นว่าในฝันน่ะบ้านหลังใหญ่แฮง แต่ว่า พ่อก็บ่ทันได้ไปเด้เพราะว่าเขาบ่ทันได้ขึ้นแต่ว่าฮู้ฮู้อยู่เห็นอยู่ว่าบ้านเขาเจ้าหลังใหญ่เขาถ่ายรูปมาให้เบิ่ง พอไปพอไปเบิ่งเห็น เห็นผู้ชายคนหนึ่งเพิ่นว่า แต่บ่แม่นหลานเด้ เห็นผู้ชายคนหนึ่ง เพิ่นมายืนอยู่หน้าบ้าน เพิ่นบอกว่า มาแต่ทางใดล่ะเพิ่นว่าก็เลยโอ้ย อัน มาแต่ทางไกล สิมาเบิ่งบ้านหลานชายเพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้เพิ่นบอกว่าหลานเจ้าบ่อยู่ดอกเพิ่นว่าหลานเจ้าบ่ทันมา เพิ่นว่าเอาจั่งซี้เดี๋ยวเขาไปนอนถ่าอยู่ในบ้านก่อนก็ได้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เป็นผู้ชายผู้เฒ่าเพิ่นว่าเป็นผู้ชายผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่ฮู้จักดอกว่าเป็นไผ พอบัดนี้ เพิ่นก็เลยเอิ้นอันพ่อเอกนั่นล่ะเข้าไปในบ้านแล้วก็เอ้าเจ้านอนถ่าหลานเจ้าอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่า เจ้านอนถ่าหลานเจ้าอยู่นี่ล่ะ อันนั้นล่ะที่หม้องหลับหม้องนอนเจ้าก็เลือกเอาอยากนอนหม้องใดก็นอนเพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอบัดนี้เพิ่นนอนปึ๊บเพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นเพิ่นมานั่งคิดเอ๊ะ ผู้ชายคนนั้นผู้ใดวะเพิ่นว่า เป็นผู้เฒ่าบ่ฮู้จักเด้ บ่ฮู้จักแต่ว่ามาบอกให้เขาไปนอนในบ้าน ไปนอนถ่าหลานชายอยู่ในบ้าน เพิ่นก็เลย ไปโทรไปเว้าอันสู่หลานเพิ่นฟัง เพิ่นก็ว่า อันบ่แม่นเจ้าคิดหลายบ่อัน ลุงเพิ่นว่า บ่ได้ล่ะเพิ่นว่า บ่บ่ได้คิดหลายเด้เพิ่นว่า อีหลีเพิ่นว่า ก็เลยว่าโอ้ก็สิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่าจังซี่นะ เพราะนี้เพิ่นก็เลย โทรไป คุยกันเรื่อยคุยไปคุยมาเพิ่นว่าบ้านเลขที่โตอีหยังล่ะเฒ่าเพิ่นว่าจังซี่นะ เพิ่นก็เลย หลานชายก็เลยบอกบ้านเลขที่ แล้วก็เพิ่นว่าลองซื้อไว้แน่เด้อเพิ่นว่า เรือนหลังใหม่บ้านหลังใหม่เพิ่นว่าจังซี่นะ เพิ่นว่าโอ้ยซื้อไว้แล้ว ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วว่าซั่นเลขที่บ้าน อ่ะจังใดก็ลอง ซื้อไว้เพื่อได้โชคนะสินะ ทะเบียนบ้านใหม่หลานชายเพิ่น หกเก้าห้าทับสาม หกเก้าห้าทับสาม อายุพ่อเอกห้าสิบสี่ปี นะครับเนาะเอาลองครับเด้อลองคิดพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดครับผมเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะผู้ใดเว้าเลขเว้าหยังให้ฟังบ่าวหนองก็มาเว้าสู่ฟังหมดนั่นล่ะ จังใดก็ ถ้าเบิ่งโค้งสุดท้ายของแต่ละคนเนาะว่าเพิ่นสิให้มาบ่บ่าวหนองก็รอเจ๊ผาแดง เลขฟังลาวแล้วก็เลขเมืองเขมรแล้วก็เลขพ่อบุญ แล้วก็เลขอาจารย์นิรนามเพื่อเพิ่นมีให้ย้ำโต โตมักเพิ่นอีกเทื่อนึงจังใดก็คอยติดตามนะครับเนาะอ้าว มักบ่ครับ เลขพ่อเอกครับผมฝันว่าได้ขึ้นบ้านใหม่หลานชายครับ บ้านเลขที่หกเก้าห้าทับสาม หกเก้าห้าทับสาม อายุพ่อเอกเพิ่นก็ห้าสิบสี่ปี แต่จะสิเกี่ยวจักมันสิเกี่ยวกับเรื่องหยังกะเอาเป็นหยังแต่ว่าเอาใส่ให้เบิดได้ก็ว่าลงแต่บ้านเลขที่ก็ถือว่าถามหาอายุคนฝันอีกล่ะนะครับเนาะอ่ะจังไดก็ลองคิดพิจารณาเพิ่นนะครับเด้อบ่าวน้องบ่ทันได้ขอหลวงปู่สวงอยู่ ว่าทันได้ขออยู่เด้อบ่าวน้องสิฟ้าวขอแล้วก็ ฟ้าวมาลงให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นกันเนาะครับเนาะเพราะว่าหลายคนถามมาว่า คือบ่เห็นลงคลิปหลวงปู่สวงจักเทื่อมื้อใดสิขอว่าซั่นมันใกล้มื้อแล้วได้บ่าวน้องเพิ่นว่าเอาเดี๋ยวบ่าวน้องสิฟ้าวขอให้แล้วกัน เอาไปลุ้นโชว์กันบ่าวน้องกันบ่ทันได้ขอกันครับช่วงนี้ยุ่งๆอากาศมันร้อนนำครับอากาศมันร้อนบ่สู้แดดเลยตอนนี้ บ่สู้แดดเลย ไอ้ตอนกลางวันมานี่อู้ยางร้อนเลยบ้านบ่าวน้องโคตรร้อนเลยบอกง่ายๆโคตรร้อนเลย แต่จะได้ก็ลุยสู่คือเก่านะครับเนาะจะได้ก็ มารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาบางคนถามมาว่าบ่าวหน่องยังมีเหรียญหลวงปู่สวงหลวงปู่หมุนอยู่บ่ มีอยู่ครับ เหรียญหลวงปู่สวงก็มีเหรียญหลวงปู่หมุนก็มีแล้วก็ตลับสีผึ่งหลวงปู่หมุนก็มี บ่าวหน่องมีอยู่ครับถ้าผู้ใดอยากได้อยากบูชาไว้ถ้าไปค้าขายหรือว่าไว้ถ้าไปเจรจากับ เรื่องติดต่องานจังซี่ สีผึ่งใส่ดีครับ จังใดก็ลอง ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวบ่าวหน่องทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้กัน ลองคิดพิจารณาเบิ่งท่านอยากได้เนาะอันนี้บ่ได้บังคับกันครับอันนี้มันขึ้นอยู่ที่ความพอใจครับแต่ว่าหลายคนก็ถามมาบ่าวหน่องก็เลยบอกตอนแรกว่าสิบ่ว่าดอก แต่คนถามมาก็เลยบอกสู่ฟัง อ่ะจังไดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนนะครับเนาะเอามาย้ำเลขพ่อเอกอีกรอบนึงครับผม บ้านเลขที่ หกเก้าห้าทับสามครับ หกเก้าห้าทับสาม บ้านเลขที่ครับย้ำบ้านเลขที่ให้ ชัดๆเน้นๆเพราะว่าเพิ่นฝันเห็น เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปนอนบ้านลูกไอ้หลานชายเพิ่นเนาะครับเนาะหกเก้าห้า ทับสามครับ เลขที่บ้านหลานชายเพิ่นครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมีโค้งสุดท้ายของบ่าวหน่องอยู่ดอกเดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาบอกสู่ฟังเดี๋ยว หลายคนก็ถามมาว่าบ่าวหน่องซื้อลอตเตอรี่ใบใดไว้อยากเห็นนั่นนะอยากเห็นอยากเห็นคืองวดบางหัน เพราะว่า งวดบางหันบ่าวหน่องซื้อ ห้าแปดเก้าเนาะ เลขลอตเตอรี่ห้าแปดเก้า หลายคนก็ถือนำ เพราะว่างวดนี้อยากเห็นเลขสามตัวท้ายลอตเตอรี่ที่บ่าวหน่องซื้อ อ่ะเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งครับ อดใจอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งเพราะว่าบ่าวหน่องสีถาสรุปเลขของบ่าวหน่องอีกรอบนึงเนาะครับเนาะ อ่ะจังใดก็ลองคิดพิจารณาเลขพ่อเอกเบิ่งนะครับเด้อบ้านเลขที่ครับหกเก้าห้า ทับสามครับ หกเก้าห้าทับสาม จังใดงวดนี้เฮามารับโชค คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ขอบุญบารมีหลวงปู่สวง หลวงปู่หมุนแม่ฮันนี่และก็ตาไคร่บ้านบ่าวหน่องมอบโชคให้ลูกหลานสุผู้สุคน มีเงินใส่บ่ขาดมือเฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุ จังไดงวดนี้วันที่สองพฤษภาคมเฮาก็มารับโชคใหญ่ไปนำกัน หวังว่างวดนี้สิได้จับเงินแสนสิได้จับเงินล้านสมหวังดังปรารถนาก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดสวัสดีครับ